Windows สิบ ใช้ได้บนแรม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมกะไบต์ เป็นไปได้หรือเปล่า มาดูกันครับ Windows สิบ นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้ก็รู้จักนะครับ เผลอๆก็ใช้ดูคลิปนี้อยู่ หรือมีในที่โน้ตบุ๊กที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการนะครับ รุ่นล่าสุดของ Microsoft เนอะ อ่า ทีนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ก็คงน่าจะสักแรมสักสี่จิก แปดจิก หรือบางคน สิบหก สามสิบสอง จิกนะครับ จิกะไบต์นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะสำหรับในการรัน Windows รุ่นใหม่ล่าสุดของ Microsoft เนี่ย ทีนี้มันมีคนหนึ่งนะครับ อยากรู้ว่าใช้แรมน้อยที่สุดในการรัน Windows สิบ เนี่ย เท่าไหร่ เขาเลยลองใช้ Windows สิบ นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ มาลองรันดู โดยเขารันบนโปรแกรม วี เอ็ม นะครับ หรือ Virtual Machine ชื่อว่า VirtualBox นะครับ ของบริษัท Oracle นะ เขาลองรันตั้งแต่ เขามาลองต่ำที่สุดก่อน โดย Minimum Requirement เนี่ย ของ Windows สิบ นะครับ หรือสเปคขั้นต่ำที่ระบุไว้นะครับ คือหนึ่ง จิกะไบต์นะ ของ ของแรมนะ หนึ่ง จิกะไบต์ คนนี้เขาลองตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์นะ คนละหน่วยกันนะครับ เมกะไบต์กับจิกะไบต์ อันนี้คือก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง จิกนะ มาลองรัน ปรากฏว่ารันไม่ผ่านนะครับ เขาเลยลองขยับแรมขึ้นมาหน่อยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมก เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เมก รอบนี้โอเค บูตเบิร์ดอะไรได้แล้ว แต่พอวาดภาพนะครับ ขึ้นมาหน้า จี ยู ไอ เอ่อ หรือ Graphic User Interface นะครับ ที่มันวาดภาพมาเนี่ย ปรากฏมันวาดภาพไม่ไหว แรมน้อยไป ก็ค้างเข้าไม่ได้ เขาเลยลองคุณ Nori เนี่ย เขาก็เลยลองขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมกะไบต์ ทีนี้รันได้แล้วครับ สามารถเข้าไปใน Windows ได้ปกติ โดย Windows ที่เขารันเนี่ย ไอ้เวอร์ชัน หนึ่งเก้าศูนย์สอง เนี่ย ก็ไม่ได้ปิด service ไม่ได้ปิดโปรแกรมหรือไม่ได้โมเอาโปรแกรมอะไรออกเลย เป็น Windows ปกติเลยที่ให้รันนะครับ ก็รันได้ โดยเขาบอกว่า Page File เนี่ย หรือเอ่ออธิบายศัพท์ทางคอมพิวเตอร์ก็คือ ถ้ามันเก็บในแรมไม่พอมันจะเอาความจำเนี่ยไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์แทน เขาเรียกว่า Page File นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด จิกะไบต์ ก็รันได้ สรุปคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมกเนี่ย รันได้ครับ ซึ่งเกือบเท่า Windows เอ็กซ์ พี ที่น้อยที่สุดเลยนะ Windows เอ็กซ์ พี ที่น้อยที่สุดเนี่ย คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ของแรมนะครับ ก็สามารถรันได้ไอ้เจ้าตัว Windows เอ็กซ์ พี เนี่ย อันนี้ Windows 10 นะ ใหม่กว่าอะไรกว่า ใช้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมกะไบต์ โอ้ ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะว่า โอ้โห มันรันได้อะ ซึ่งผมใช้โน้ตบุ๊กเก่าๆเนี่ย รัน สี่จิกด้วยแรมเนี่ย ยังอืดนะฮะ แต่ไอคนนี้เขาก็บอก มันไม่ได้บอกนะว่าไม่อืด มันอืดอยู่แล้วแหละ แต่ก็ โอ้ เออ ว่างดีนะครับ ได้ไปลองรันบน วี เอ็ม ซึ่งไอตัวนี้เขารันบน Linux เวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สรุปคือรันได้ครับ ไม่มั่ว